สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา one two three four
VIIS
สาวๆวันนี้มาขึ้น stage เตรียมความพิเศษอะไรมาบ้างเอ่ย
โอ้
โชว์พิเศษแน่นอนค่ะว่าวันนี้พวกเราพาเพลงใหม่มาโชว์
เออ ใช่ค่ะดูจากชุดนะคะพวกเราก็พร้อมโชว์มากๆเลยซ้อมกันอย่างหนัก
ใช่แล้วก็มีโชว์พิเศษคู่กับพี่พี่ PERSES ด้วย ก็อยากให้เราดู
อ่ะอย่างวันนี้แล้วเป็นเวทีแบบว่าฮิปฮอปเลยอะไรเงี้ยเออพวกเราเป็นยังไงบ้างได้แบบแอบดูน้องๆหรือยัง
แอบดูมาบ้างแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าขนลุก ตอนนี้หนูยังขนลุกไม่หายเลย
เป็นยังไงซิทำไมขนลุก
อะไรนะ
ยังไงเอ่ยทำไมขนลุกเป็นไงบ้าง
เพราะว่า
stage น้อง
เขาโหดกันมากค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งหนูเคยแข่งที่นี่มาก่อน ก่อนที่จะเป็นศิลปินด้วย
อ่าฮะเรามีแบบว่าแบบคำแนะนำหรือให้กำลังใจน้องๆยังไงกันบ้างดีเอ่ย
ก็อยากจะบอกว่าให้มีสติแล้วก็ไม่ต้องไปเก่งมันมาก เพราะว่าถ้าเก่งปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราเหมือนเราตื่นเต้นน่ะ หนูว่าทุกคนน่ะมีดีของตัวเองในแต่ละทีมก็สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้
แล้วอย่างถ้าสมมติว่าคือแบบว่าที่มีแบบว่าน้องๆแบบสนใจอยากจะเป็นแบบว่านักเต้นบ้างเขาต้องเตรียมความพร้อมเตรียมอะไรบ้างลองแนะนำหน่อย
อืม
จริงๆ หนูว่าใครก็เป็นนักเต้นได้ถ้ามีใจรักค่ะ แล้วก็หมั่นฝึกซ้อมเพราะว่าทุกอย่างไม่ได้ได้มาง่ายๆอยู่แล้ว ถ้าฝึกซ้อมก็ทำได้แน่นอน
ใช่หนูเชื่อว่าถ้าแบบไม่ท้อไปก่อนหรือว่าแบบว่าแบบถ้าเราพยายามมากพอก็เก่งได้แน่นอน
แล้วถ้าแบบว่าสิ่งสำคัญของการเป็นนักเต้นที่ดีอะคะเราต้องแบบเออมีอะไรบ้าง
คิดว่าต้องมี passion ความอยากที่จะทำตรงนี้
ใช่
ต้องดูแลรักษาร่างกายตัวเองด้วยเพราะว่าแบบเป็นการ
ถูกต้อง
แล้วก็มีวินัยในการซ้อม
อ่ะก็เดี๋ยวขอฝากงานวันนี้หน่อยดีกว่า แล้วก็ให้แฟนๆรอดู stage ของ VIIS กับ PERSES ด้วย
ก็ขอฝาก stage ของพวกเราด้วยนะคะ VIIS แล้วก็มีพี่ๆ PERSES ด้วยค่ะวันนี้ก็พวกเราก็ตั้งใจเตรียมโชว์มาให้ทุกคนอย่างเต็มที่เลยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับพวกเรานะคะ
แล้วเร็วๆนี้นะคะ พวกเราจะปล่อยเพลงแล้วนะคะ ที่มีชื่อว่า Mirror Mirror วันที่
Mirror Mirror
แปด นี้นะคะ ก็ขอฝากด้วยค่ะที่ YouTube Genius underscore official แล้วก็โซเชียลมีเดียของพวกเรา VIIS Official เลย
เดี๋ยววันนี้ได้เห็น spoil ในโชว์อีกแน่นอน
อ่า
มาถามถึงผลงานของเราเนอะก็เดี๋ยวเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวมี comeback comeback เนี่ยมีเพลงซิงเกิลใช่ไหมคะอ่ะเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างคะก่อนที่จะถึงอีกสามวันใช่ไหม
ใช่วันที่แปด
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยแบบรู้สึกว่าอยากให้เพลง Mirror Mirror ปล่อยเร็วๆแล้วค่ะอยากให้ทุกคนได้เห็น เอ็ม วี อยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงตลอดด้วย
เพราะว่าแบบเหมือน เอ็ม วี เพลงนี้มันจะแตกต่างจากเพลงก่อนๆ เพลงบาร์บี้เพลงเล่นไม่คิดอะไรอย่างงี้ด้วย เพราะว่าเราจะแบบอัปเกรดความโตขึ้นของพวกเราให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมหนึ่ง
ที่ผ่านมาก็ว้าวกันหมดแล้วนะที่ผ่านมาก็ว้าวตลอดแล้วนะ
ว่าค่ายศิลปินอะ
ว้าย
ซิงเกิลเนอะวันนี้มันจะว้าวยังไงคะซิงเกิลนี้
มันจะว้าวไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าท่าเต้นที่แบบโหด แล้วก็เต้นหนักกว่าเดิมขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าพวกเราหมั่นฝึกซ้อมและจะไม่ยอมหยุดพัฒนา
ใช่
ใช่
ไม่อย่างนี้แสดงว่าเป็นเพลงอะไรคะเต้นหนักขนาดนี้เป็นเพลงแบบไหนเอ่ย
โห
อีกนิดนึงจะเป็น อี ดี เอ็ม แล้ว
จริงจริง
จริง
spoil นิดนึงซิว่าเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรหรืออะไรยังไงบ้าง
ก็เพลงนี้จะหนูว่าทุกคนคงได้ฟังแล้วแหละว่าพวกเราได้แบบเอาไป perform ที่สยามเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นเพลงนี้จะพูดถึงเอ่อการที่เราจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จะไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อเป็นที่รักของใคร ก็เหมือนกับมาจบชื่อเพลง Mirror นะคะ ก็คือเหมือนสะท้อนตัวเองว่าสรุปแล้วเราเป็นเราหรือว่าเราเป็นใครอะไรประมาณนั้น
เราแบบว่าคาดหวังกับซิงเกิลใหม่ยังไงบ้าง
โอ้
อยากเห็นคนเต้นตามค่ะ ด้วยความที่ท่าเต้นมันค่อนข้างท้าทาย
ได้
แต่ว่าก็ไม่ได้ยากเกินไปหนูคิดว่าน่าจะ
ใช่
หนูอยาก
เต้นตามกันได้
แต่อยากเห็นเบรกแดนซ์
อยากเห็น ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ถ้าเตะขา
แสดงว่าเตรียม challenge แล้ว
มีแน่นอนค่ะ
มีหลายท่อนเลย
มีค่ะมี
เออวันนี้สามารถที่จะแบบโชว์นิดโชว์หน่อยอะไรยังไงได้บ้างไหม
อ่ะได้
Mirror Mirror
โอเค ขอโน้ตหน่อย Mirror Mirror หนึ่งห้าหกเจ็ด
อ่า
Mirror Mirror let me know ในกระจกคือฉันหรือใคร I'm the queen of the world
ไปไหน
ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้
แล้วนอกจากซิงเกิลคะเรามีแบบว่ามีผลงานอะไรอีกบ้างเออมีไปแบบต่างประเทศกับไปต่างๆใช่ไหม
ใช่
อะไรนะ
อ๋อ
ไปต่างประเทศ
เดี๋ยวเร็วๆนี้เร็วๆนี้พวกเราจะไปต่างประเทศกัน
อ๋อ
จะเป็นงานดูได้ปะ
จีน
ไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวมีงานได้ไปต่างประเทศแน่นอน
มีงานได้ไปต่างประเทศแน่นอน
แน่นอน
รอติดตามค่ะ
อ่
อ๋อ
ใ
า
ใช่
ใช่ที่ VIIS Official นะคะ ก็ฝากรอติดตามด้วยค่ะทุกคนข่าวดีกำลังจะมา
เร็วๆนี้แต่ว่าเรามีความพร้อมกันแค่ไหน
โหพร้อมมากค่ะ
เดี๋ยวจะพร้อมกว่านี้แน่นอนค่ะวันนี้พร้อมแล้วแต่ว่าพร้อมได้อีก
ได
เออ
้
อ่างั้นฝากให้แฟนๆแบบว่ารอติดตามพวกเรากันดีกว่าค่ะ
ค่ะก็นอกจาก เอ็ม วี เพลง Mirror Mirror แล้วนะคะ ที่ทุกคนสามารถไปดูได้แล้วทาง YouTube จี เอส underscore official ในวันที่
ยังดูไม่ ได้มาวันที่แปด
แปดพฤษภาคมนี้นะคะ
วันที่แปดค่ะ
ใช่ ก็มีอ่า VIIS Official ที่ทุกคนสามารถติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลย ก็ขอให้ทุกคน support พวกเราไปเรื่อยๆนะคะ
อ่ะทาราได้ค่ะว่าทาราจะไปรับปริญญา
ครับผม อ่า
ใช่ค่ะ อีกประมาณสามวันหนูจะไปรับปริญญาที่บอสตันอเมริกาค่ะก็ฝากด้วยนะเพื่อน
อ่า
ใช
ฮะ
จะไปนานแค่ไหนอ่ะ
่
คุณจะไปนานแค่ไหน
ได้เลย
ฉันจะไปสองอาทิตย์
เดี๋ยวเต้นเผื่อ เดี๋ยวเต้นเผื่อ
ระหว่างนี้ทุกคนก็จะได้เจอพวกเราสี่คนกันไปก่อนนะคะเดี๋ยวทาราตามมาทีหลัง
อย่าเพิ่งเบื่อพวกหนูนะคะ
แต่ว่า member เตรียมของขวัญแล้วใช่ไหม member เตรียมของขวัญให้หรือยังทวงเลย
เอ๊ะ
อุ้ย
จริงๆอาจจะต้องเป็นทาราหรือเปล่าที่ต้องเอาของฝากมาฝาก
อ๋อ
แต่ฉันเรียนจบแล้วเธอ
ไม่ตอนทาราไปไง
อ๋อโอเคก็ เออ
พาไปเลี้ยงข้าวพาไปเลี้ยงข้าว
อุ้ยพูดแล้วนะ
เท่านี้
โอ
ใช่
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 ค่ะ